เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง BornExam กันอีกแล้ว และในคลิปวิดีโอนี้ก็คือคลิปที่ผมรอคอยมากที่สุดนั่นคือการประกาศลำดับนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย โอเคครับทุกคนมาดูกันนะครับ วันนี้คือวันที่ ยี่สิบ นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งความจริงมันประกาศเมื่อคืนแล้ว ตื่นเต้นและอวยพรยินดีกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่โอเค เดี๋ยวนี้เรามาดูกันนะฮะ โอ้ ตื่นเต้นมากไปหน่อย นะครับ วันนี้คือ อ่ะ โอเค มาดูกันนะฮะ เราก็อยู่กันในหน้าเว็บของการประกาศขึ้นบัญชีและการยกเลิกบัญชีของผู้ที่สอบแข่งขันได้ในปี หกแปด นะครับนะ ยกเว้นภาคใต้เขตหนึ่งเขตสองก่อนเนาะ เดี๋ยวเขากำลังตรวจข้อสอบนะครับ อ่ะ โอเค เมื่อคืนนี้วันที่ สิบเก้า นี่ ตื่นเต้นมากครับ ไป เราไปดูกันนะว่าดูยังไงนะครับ แน่นอนครับ อยู่ในหมวดแรกเลยคือในส่วนของประชาสัมพันธ์บนเว็บไซต์นะครับ เขาบอกว่าเป็นประกาศนะครับ การสอบแข่งขันนะครับ ของพนักงานส่วนท้องถิ่นนะฮะ เรากดเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีในส่วนของประกาศอันแรกครับนะว่าการขึ้นบัญชีในรอบนี้นะครับ ก็คือประกาศวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี หกเก้า แปลว่ามีเวลานะครับ ในการเรียกบรรจุเนี่ย สองปีนะครับ ผมก็คือปีอะไร เจ็ดศูนย์ ใช่ไหม แล้วก็ เจ็ดหนึ่ง นะครับ จะหมดบัญชีก็คือ สิบเก้า กัน เอ้ย สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี เจ็ดหนึ่ง นะครับ อ่ะ หน้านี้ก็จะประมาณสอง อ่า มีสามแผ่นนะครับ ประกาศนะครับ ก็เอาง่ายๆประกาศเนี้ยนะครับ สรุปก็คือจะมีการแบ่งแบบข้ามเขตข้ามภาคนี่เขาอธิบายนะในการเรียกต่างๆนะครับ แต่จุดสำคัญก็คือเดี๋ยว ผู้ที่สอบแข่งขันได้นะครับ ทุกคนคนไหนมีดอกจันนะ เออ เขาบอกว่าให้ไปตรวจได้นะครับ ในวันที่ สอง มีนาคมนะครับ วันจันทร์หน้านะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน เอาจันทร์ จันทร์หน้ามันยังไม่ถึง จันทร์อีกจันทร์หนึ่ง จันทร์สิ้นเดือนไปแล้วนะครับ เลยสิ้นเดือนไปแล้วนะ ก็วันที่ สอง มีนานะครับ เดี๋ยวจะมี อ่า ให้ ให้ตรวจนะครับ ว่าเราติดดอกจันเรื่องอะไร เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ ก็คือวันนี้เป็นการประกาศครั้งที่หนึ่งนะครับ การเรียกบรรจุแบบครั้งที่หนึ่ง ก็คือลงวันที่ สิบเก้า กุมภานะครับ อ่ะ ประมาณนี้เราไปดูประกาศที่เขาแนบท้ายนะครับนะ ก็คือลำดับไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือการเรียกประชุมครั้งที่หนึ่ง ไม่ใช่เรียกประชุม เรียกรายงานตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ แหม ตื่นเต้น ตื่นเต้นนะครับ ก็จะมีช่วงก็คือวันที่ สิบหก นะครับ สิบหก มีนานะครับนะ สิบเจ็ด สิบแปด จะมีช่วงของการเรียกอะประมาณ สาม วันนะครับ เพื่อนๆต้องดูนะว่าลำดับตัวเองได้ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดู แต่ก็คือให้ดูก่อนว่ามันจะมีช่วงเช้านะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายนะ อาจจะมีช่วงเช้าคือ แปดโมงครึ่งนะครับ อ่า แล้วช่วงบ่ายนะครับ ก็ประมาณบ่ายโมงตรงนะครับ เพื่อนๆต้องดูให้ดีนะ ตัวเองอะรายงานตัววันไหนคล้ายๆกับวันสอบสัมภาษณ์มีครึ่งเช้าครึ่งบ่ายอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเรียกบรรจุครบเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็กลับบ้านได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้เพื่อนๆคนสุดท้ายเรียก เอ้ย เลือกจนหมดนะครับ เรามาคนแรกลำดับดีๆเงี้ยไปก่อนได้เลยนะครับ อ่ะ ด้าน อ่า ด้านขวามือก็จะเป็นในส่วนของลำดับเนาะ วันและเวลานะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็คือประมาณ สาม วันด้วยกันนะครับ จนถึงวันที่ สิบแปด มีนานะครับอืมก็น่าจะประมาณนี้นะครับอ่ะต่อไปไปดูอะไรครับไปดูว่าลำดับเราได้ที่เท่าไหร่ใช่ไหมฮะของผมเนี่ยสอบภาคเหนือเขตสองตำแหน่งสายงานวิชาการผมกดเข้าไปดูนะครับ อ่าไปดูผมก็ไปหาในส่วนของตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้ผมจะโหลดไฟล์เป็น พี ดี เอฟ มานะครับผมก็กดเข้าไปดูนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะอ่ะซูมให้เพื่อนได้เห็นนะครับ ผมนะครับ อ่าอยู่ลำดับที่ หกครับ ใช่ ตอนแรกผมเลื่อนผ่านเลยเปิดมาหน้าแรกครับ ผมไปดูหน้าสองหน้าสาม หน้าสี่ เอาไงดีวะเชี่ยโทษทีเอาไงดีวะไม่มีชื่อ ผมกด คอนโทรล F นะครับกดรหัสปุ๊บ นะครับมันเด้งไป เด้งขึ้นไปข้างบนหน้าแรกเฮ้ยหน้าแรกโอ้โหลำดับที่หก เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยครับ <laughs> ตื่นเต้นจัดๆไม่งั้นอัดคลิปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่พอดีว่ามันดึกแล้วนะครับนอนไม่หลับเลยนะฮะได้ลำดับที่หกนะครับรอบแรกของผมนะนักวิชาการคอมพิวเตอร์ภาคเหนือเขตสองเรียกสี่คนแรกนะครับอ่ะสี่ที่นั่งแรกยินดีด้วยนะครับส่วนของผมเองได้เบอร์หก หมายถึงลำดับที่หกเนี่ย แล้วก็ไม่ได้ติดดอกจันอะไรนะครับก็มีความเป็นไปได้นะครับที่น่าจะเรียกรอบที่สองนะครับรอบที่สองเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันว่ามันจะประกาศเมื่อไหร่เรียกเมื่อไหร่นะครับอ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มาประกาศแล้วก็อวยพรให้เพื่อนๆทุกคนได้ลำดับต้นๆดีๆได้มีโอกาสเรียกบรรจุไวๆนะครับเดี๋ยวยังไงอ่ะคลิปต่อไปน่าจะเป็นการบอกคะแนนนะเออว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่นะครับทำไมเราอยู่ลำดับนี้นะครับใครที่มีเพื่อนอยู่ตามกลุ่มเนี่ยลองเอาคะแนนมาเปรียบเทียบกันดูว่าเอ้ยมันเป็นยังไงนะครับลำดับใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยนะผมก็มีเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มกลุ่มไลน์ที่เราสร้างขึ้นมาเนาะก็จะมีผมมีเบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเบอร์เก้าอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวลองไล่ดูลำดับกันว่ามันห่างกันเยอะไหมนะครับถ้าเกิดห่างกันไม่เยอะหรือเท่ากันเป็นไปได้ว่าอยู่ที่ช่วงของการจ่ายเงินแล้วล่ะนะครับเพราะว่าผมจ่ายเงินเนี่ยตั้งแต่ประมาณสมัครเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยผมจ่ายเงินเสร็จน่าจะประมาณตีหนึ่งตีสองมั้งเดานะครับน่าจะไม่เกินนั้นนะเพราะผมทำคลิปอัดไปด้วยแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับอ่ะก็ได้ลำดับที่ดีแสดงว่าคะแนนน่าน่าจะได้ภาคขอไข่น่าจะเยอะอยู่เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าจะได้สักเท่าไหร่นะครับอืมก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะฮะก็สำหรับใครที่ สอบติดสอบผ่านแล้วลองเช็คลำดับกันดูใครที่ได้ลำดับเออหมายถึงว่าไกลมากแบบลำดับเป็นร้อยร้อยกว่าอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับเพราะว่าวันเนี้ย ก็มีบางคนแบบว่าแบบ ดีใจก็มีเสียใจก็มีที่แบบอาจจะถึงไหมไม่ถึงเพราะว่าระยะเวลาสองปีนะครับมันมีโอกาสอยู่เพราะว่าอะไรเอาพูดพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังท้ออยู่ว่าลำดับของเราเนี่ยมันไกลเหลือเกินนะครับบางคนเป็นร้อย สองสามร้อยก็มีนะฮะบางตำแหน่งมันน่าจะเรียกถึงได้นะครับมันก็จะมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมอย่างเช่นสายงานคลังอย่างที่ผมเคยทำคลิปเอาไว้นะครับน่าจะเรียกได้อยู่แล้วน่าจะเรียกทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะผ่านหนึ่งร้อย สองร้อยนะครับ น่าจะเรียกได้อยู่สายงานช่างอย่างเงี้ยหนึ่งร้อย สองร้อยก็น่าจะเรียกหมดนะครับส่วนถ้าสายงานที่อยู่กองเอ่อสำนักปลัดนะครับพวกนักวิเคราะห์นักทรัพย์นะครับนิติกรนะครับอันนี้ผ่านเยอะมากนะครับนักจัดการงานทั่วไปอะไรเงี้ยนะครับนักทะเบียนและบัตรก็ด้วยอันเนี้ยผมบอกตรงๆนะครับน่าจะอยู่ประมาณโซนหนึ่งร้อยต้นๆเนี่ยพอไหวสองปีแต่หลังจากนั้นอาจจะต้องทำใจนิดนึงนะครับแต่ก็ยังไม่แน่นะหวังว่าในปีนี้นะครับเพราะมันห่างมาสี่ปีแล้วเนาะตั้งแต่ปีหกสี่จนถึงหกแปดนะครับกว่าจะเปิดนะครับจนกว่าจะเรียกเนี่ยก็ยันปีหกเก้าแล้วนะครับนะก็มีโอกาสที่จะมีคนที่เข้ามาแล้วออกไปนะครับนะคนที่เขาแบบนั่งตำแหน่งนานๆเกษียณไปบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันรอบสองน่าจะเรียกเยอะกว่ารอบหนึ่งมากๆเลยนะครับผมว่าจะมีการขอใช้บัญชีเข้ามาเยอะมากนะครับเพราะว่าตำแหน่งเริ่มขาดแคลนเยอะนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีถ้ารอบสองเนี่ยน่าจะเรียกครั้งใหญ่ที่สุดแล้วก็จะเรียกเยอะอีกทีก็คือหลังเดือนกันยาที่มีการเกษียณอายุราชการของพนักงาน คนเก่าๆนะครับนะก็คือหลังเดือนกันยาไปตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยอาจจะเรียกเยอะได้อีกรอบนึงในช่วงสองปีนี้นะครับนะก็หวังว่าจะเป็น อะไรที่แบบว่าเรียกถึงละกันนะครับทางคนไหนที่เรียกไม่ถึงก็ move on แล้วไปต่อลุยต่อนะผมก็ต้องบอกกับทุกคนว่าผมเองก็เพิ่งจะสอบผ่านครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับปัจจุบันผมเป็นเจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ปีนั้นน่ะผมสอบได้ลำดับที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเมื่อย้อนกลับไปปีหกสี่นะครับ ผมเองก็ ลดระดับเนาะอาวุธปตรีนะครับไปสมัครตำแหน่งสายงานทั่วไปก็คือกินวุฒิปวสนะครับก็ลงไปสอบเพราะตอนนั้นนักวิชาการคอมไม่เปิดนะย้อนกลับไปปีหกสองอีกทีนึงผมสอบตกนะครับทุกคนผมบอกว่าเสียใจมากครับนอนร้องไห้ทั้งคืนเลยปีหกสองขาดแค่สามคะแนนนะครับสามคะแนนแต่มาดูย้อนหลังก็โอ้มันไม่เป็นไรหรอกถึงบางคนเรียกไม่หมดนะครับเขตที่ผมไปสอบปีนั้นนะภาคกลางเขตสองผ่านประมาณเจ็ดสิบกว่าคนอ่ะเรียกไม่หมดต่อให้ผมอาจจะผ่านอาจจะอยู่คนสุดท้าย อะไรเงี้ยมันก็เรียกไม่ถึงก็ก็มีค่าเท่ากันปีหกสี่ไม่เปิดก็เลยอ่ะเปลี่ยนไปเป็นเจ้าพนักงาน จัดเก็บรายได้ก็สอบผ่านมาด้วยคะแนนที่แบบไม่ได้ดีมากครับแค่หกสิบกว่าคะแนนหกสิบเจ็ดคะแนนนะครับส่วนปีนี้นะครับปีหกแปดแล้วรุ่นปีหกแปดเนี่ยผมทำได้อีกครั้งแล้วนะครับว่ามุมานะด้วยการอ่านหนังสือก็แล้วกันนะครับนะอ่านหนังสืออะไรก็เดี๋ยวมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอากองหนังสือเนี่ยมาตั้งให้เพื่อนๆดูนะกันอีกทีหนึ่งนะครับนะโอเค ก็ยังไงดีล่ะมันมันเยอะมากเลย ที่อ่านนะครับนะเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยกให้ดูแล้วกันนะอ่ะถ้าเกิดใครมีเวลาตอนนี้ก็อาจจะดูต่อได้นะครับถ้าเกิดใครไม่มีก็เสร็จแล้วนะครับวันนี้ก็ประกาศผลแล้วก็ยินดีกับทุกคนที่ได้รอบหนึ่งรอบสองกันอีกทีนะครับส่วนใครรอบสามรอบสี่รอลุ้นไปก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวไงผมพาไปดูหนังสืออีกกองหนึ่งกันแล้วกันครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ